สวัสดีครับผมรถองค์จากช่องเสนาพาม่วนนะครับวันนี้เที่ยวด้วยทำงานด้วยพาไหว้พระที่อำเภอบำเหน็จณรงค์นะครับวัดพระพุทธรูปแสนฤทธิ์ กลางทุ่งนาบ้านทองคำพิงนะครับอายุพันหกร้อยกว่าปีนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ในส่วนเข้าไปดูเข้าไปไหว้ไปกราบท่านนะครับ นี่คือในส่วนของทางเข้านะครับพระพุทธรูปแสนฤทธิ์นะครับ สร้างเมื่อปีแปดร้อยพุทธศักราชแปดร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับพันหกร้อยกว่าปีนะครับออยู่สังเกตได้ง่ายครับทางเข้าติดกับธนาคารกรุงไทย ทางในอีกด้านหนึ่งติดกับร้านจำหน่ายมอเตอร์ไซค์นะครับในส่วนของ เอส เอส เจริญมอเตอร์นะครับบำเหน็จณรงค์นะครับเข้าไปสองกิโลเมตรครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ แรกเราครับที่เที่ยวด้วยทำงานด้วยครับไหว้พระพุทธรูปแสนฤทธิ์โบราณนะครับที่อำเภอบำเหน็จณรงค์จังหวัด ชัยภูมิครับ จากเส้นลำนาลายสระบุรี สีคิ้วนะครับ เข้าไปประมาณสองกิโลครับตอนนี้เรากำลังเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้ เราไหว้พระกันครับ คำพิงวัฒนานะครับคำพิงวัฒนา จากเส้นหลักมานะครับประมาณสองกิโลนะครับ จากปากทางถนน ทางหลวงสาธารณะนะครับเข้ามาในหมู่บ้าน ของบ้านทองคำพิงนะครับ ก็จะเข้า มาถึงทางแยกมีต้นมะขามเป็นสัญลักษณ์นะครับใกล้ๆต้นมะขามมีอาคารชั้นเดียวนะครับ จะติดป้ายนะครับ ถ้าใครมานะครับก็เข้ามา มีป้ายหยุดพอดีครับป้ายหยุดนะครับเป็นสัญลักษณ์นะครับ เข้ามาไหว้พระแสงฤทธิ์กันนะครับ ศักดิ์สิทธิ์มากครับ ครับเห็นมณฑปแล้วนะครับมณฑปวัด เราจะเข้าไป ไหว้พระ เดี๋ยวเรา ขับรถ ดู ทั่วไปกันแล้วครับ <laughs> ครับ ตอนนี้เราจะเข้าไปไหว้หลวงพ่อแสงฤทธิ์นะครับที่มณฑปนะครับ ก็มีรูป ปั้นช้างนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชามหาเตชะวันโตธัมมบูชามหา ปัญ ชะวันโตสังฆบูชามหาโภคะวะโหติโลกนาถัง นาถังอภิปูชยามิ สาธุสาธุลูกหลานขออธิษฐานขอพรองค์หลวงพ่อแสนฤทธิ์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะมามิมหาราภาอิติพุทธัสสะสุวรรณังวารัชตังวามณีวาธนังวาพิชังวาอัฏฐังวาปัฏฐังวา เอหิเอหิอาคัญชยะอิติมิมานะมามิหังนาชาริเตสังชาริเตนะชาริเตสังชาริเต เตนะชาริเตติภะสีราชา นะโมพุทธนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะมามิมาหาราภาอิติพุทธัสสะวานังวารัตตังวามณีวาทยังวาพิชังวาอัฏฐังวาปะทังวาอิหิเอหิอาคัญชยะนิอิติมิมานามิหังนะชาริติ นะชาริเตสังชาริเตนะชาริเตสังชาริเต เตนะชาริเตติ พระศรีราชานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะมามิหาราภาอิติพุทธะทานังวาพิชังวาปะทังวา อาทังวาปะทังวาเอหิเอหิอาคัญชยะอิติมิมานามามิหังนะชาลิเตสังชาลิเตนะชาลิเตสังชาลิเต เตนะชาลิเตติพระศรีราชาสาธุสาธุสาธุ ไหว้พระหลวงพ่อแสนฤทธิ์นะครับ ได้สวดมนต์เรียกทรัพย์นะครับ นามามีมหาราภาอิติพุทธะพนังวาพิชังวาปัตทังวาปัตทังวาเอหิเอหิอาขันชนามามิหังนะครับ เรียกทรัพย์เรียกลาภนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมเป็นสถานีแรกครับของการ เดินทางครั้งนี้ครับเที่ยวด้วยทำงานด้วย สวัสดีครับ